การคัดเลือกรถยนต์โมเดลใดโมเดลหนึ่งมาจำหน่ายในไทยหรือภูมิภาคอาเซียน ส่วนใหญ่จะต้องมีการวิจัย หรืออย่างน้อยๆเลยก็ต้องได้รับข้อมูลตกผลึกถึงความต้องการลูกค้าเป็นหลัก ง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นรถโมเดลใดโมเดลหนึ่งที่ขายไม่ออก ทุกฝ่ายก็จะต้องมีส่วนในรับผิดชอบนั้น แต่ก็มีบางกรณีหนึ่งที่เป็นกรณีที่แปลกประหลาดอยู่ นั่นก็คือการผลิตรถยนต์ตามนโยบายบริษัทแม่โดยที่เราไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมบริษัทแม่ถึงต้องการให้ไทยเนี่ยผลิตรถรุ่นนี้ โดยปกติแล้วรถยนต์ในกลุ่ม C-Segment Sedan เมืองไทยจะขับเคลื่อนไปด้วยบุคลิกภาพของตัวรถและความต้องการเข้าไว้ด้วยกัน ก็คือ อย่างน้อยตัวรถจะต้องดูดี มีความสง่างาม มีความสวยงามในแบบที่คนส่วนใหญ่ต้องการ ความกว้างขวางสะดวกสบาย และบวกกับความไว้วางใจด้านอื่นๆ แต่สำหรับ Nissan Motor Thailand ในยุคปี สองพันสาม ถึง สองพันหก กลับทำสิ่งตรงกันข้ามกัน ตอนนั้นนิสสันดำเนินการธุรกิจโดยบริษัทแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับส่ง nissan tiida ทั้งแบบซีดานและ ห้า ประตู ซึ่งรูปแบบตัวรถก็ชัดเจนเลยว่า ยังไงก็ไม่น่าโดนใจกลุ่มเป้าหมายในอาเซียนและคนไทยแน่นอน ซึ่งเราสรุปข้อมูลไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมีความลับอย่างหนึ่งมาบอกโดยอ้างอิงจากบุคคลท่านหนึ่งที่ไม่สามารถระบุนามได้ แต่ก็มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องเต็มๆ อันที่จริงแล้วในไทยเกือบจะได้ใช้ nissan sylphy รหัสตัวถัง จี สิบเอ็ด หน้าตาแบบในคลิปนี้เลย ตอนนั้นก็จะมีแผนที่จะผลิตในไทย ซึ่งถ้าหากใครเป็นฝ่ายการตลาดหรือว่าคนรักรถจริงๆ มองแค่แว็บแรกก็น่าจะบอกได้เลยว่า ถ้าเปิดตัวขายในไทยช่วงสักปี สองพันหก ก็น่าจะต้องขายดีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นตัวสานต่อรสนิยมความสำเร็จของกลุ่มลูกค้า นิสสันซันนี่นีโอดั้งเดิมนั่นเอง ถึงแม้ว่ายอดขายจริงอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่ง แต่ยังไงเสียก็ต้องขายดีกว่าทีด้ามหาศาลอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่าบริษัทแม่กลับเลือกให้ตันจงมาเลเซียผลิตซิลฟี่โฉมนี้ออกมา แถมกว่าจะเปิดตัวในมาเลเซียก็ช้ามาก คือเปิดถึงปี สองพันแปด เลยเพราะซิลฟี่โฉม จี สิบเอ็ด เปิดตัวในญี่ปุ่นปี สองพันห้า ซึ่งตลาดมาเลเซียก็ไม่ได้ต้องการรถสไตล์นี้เท่าไหร่นัก แต่กลับกันกลับโยกให้ไทยเนี่ยผลิตทีด้าถึง สอง ตัวถังแทน ซึ่งก็เป็น product ที่ดูโอเค แต่ก็เป็นรถที่ไม่ตรงโจทย์ลูกค้าคนไทยสมัยนั้น ทำไมเหตุผลการผลิตรถยนต์มันงงงวยเช่นนี้ เราจึงสรุปเหตุผลเหตุนี้ได้เลยว่า ปัญหานี้ไม่เกี่ยวกับฝ่ายการตลาดในเมืองไทยเพราะฝ่ายการตลาดในเมืองไทยไม่มีอำนาจในการเลือกโมเดลอะไรมากนัก ถ้าไม่สู้สุดใจจริงๆ คือยากมาก แต่มันเกิดจากการบริหารงาน multicultural หรือว่าวัฒนธรรมอันหลากหลายของเรโนนิสสันสมัยนั้น โดยผู้บริหารตะวันตกจะเป็นผู้สั่งกลุ่ม line up บางอย่างในอาเซียน ก็ถือว่าเป็นช่วงรอยต่อที่น่าเสียดาย มันมีเหตุผลสำคัญดังนี้นะครับ คือนิสสันเริ่มกลับมามีที่ทางในตลาด C-Segment ได้ ตั้งแต่การแนะนำซันนี่ตัวถัง บี สิบสี่ ที่ได้รับความนิยมในช่วงเปิดตัวค่อนข้างดี เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ return ชื่อซันนี่อีกครั้งในยุค เก้าสิบ มันก็จะคล้ายๆกับ Corolla หรือว่า Civic ก็คือมันเป็นชื่อรุ่นรถในตำนานนั่นเอง ทำให้ผู้คนที่ผ่านหูผ่านตากับชื่อซันนี่ต้อนรับรถคันนี้เป็นอย่างดี และอีกเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือเจ้า Sunny บี สิบสี่ ก็เป็นรถที่ทำได้ดีกว่า Sentra บี สิบสาม เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายใน ความน่านั่งของภายในห้องโดยสาร ตัวเลขแรงม้าที่ดูแล้วว้าวมาก และออปชั่นติดรถที่ดูยุติธรรม ทำให้หลายคนสมัยนั้นออกตัวซื้อตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรไม่น้อยเลย แต่ตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวท็อปก็ขายดีนะครับ พอขึ้นปี สองพัน ปุ๊บ ศักดิ์ศรีความเป็นนิสสันซันนี่ก็มาเต็มๆ เพราะว่าการเปิดตัว Sunny Neo ที่เป็นโฉมตัวถังคนละโฉมตัวถังกับญี่ปุ่น ก็สามารถนำพายอดขายในไทยค่อนข้างสูง สมัยแรกๆที่เปิดตัวมียอดขายเดือนละกว่า หนึ่งพันหกร้อย คันหลายเดือนอยู่ ถึงแม้ว่า Honda Civic Dimension เปิดตัวในตอนนั้น ก็ไม่สามารถสยบความร้อนแรงของ Sunny Neo ได้เลย น่าจะเป็นเพราะว่าด้วยบุคลิกของตัวรถที่มีดีไซน์ลงตัว แล้วก็หลายๆอย่างในช่วงแนะนำ จนกระทั่ง Corolla Altis หน้าหมูเปิดตัวในปี สองพันหนึ่ง ทำให้กระแส Sunny Neo ซาลงไปเยอะ ถึงแม้ว่ากลางอายุตลาดของ Sunny Neo จะแผ่วๆลงไปอยู่ในกลุ่มมวยรอง สวนทางกับยอดขายช่วงแรกที่เป็นผู้นำตลาด แต่มันก็เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ดีว่า ถ้ามาแนวเรียบหรู คุ้มค่า Sunny Neo จะตอบโจทย์ได้ ถึงแม้ว่ามันมีพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังที่มีเล็กรูมที่ค่อนข้างด้อย มีอัตราเร่งเครื่องยนต์และการกินน้ำมันที่ยังด้อยกว่า Altis ก็ตาม และจากประวัติศาสตร์ในการขาย Nissan C-Segment ในยุค สองพัน ก็ถือว่าเป็นรอยต่อที่น่าเสียดายไม่น้อย เพราะการกลับมาได้ของ Nissan C-Segment ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องไขว่คว้าและรักษาความสำเร็จเอาไว้ อย่างน้อยนะครับ ฐานลูกค้าของนิสสันก็ยังมีค่อนข้างใหญ่อยู่ แล้วก็ดูไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย การที่ผู้บริหารต่างชาติของนิสสันในยุคเรโนครองเมืองอยู่นั้น ตัดสินใจกระทำอะไรเช่นนั้น มันเป็นอะไรที่ทำลายฐานลูกค้าไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าหากส่ง Nissan Sylphy จี สิบเอ็ด ในตอนนั้น ต่อให้โละชื่อซันนี่ทิ้งไป แต่ลูกค้าก็เข้าใจอย่างดีว่า มันคือตัวตายตัวแทน Sunny Neo และเป็นการตอกย้ำรอยความสำเร็จของ Sunny Neo ที่ทำไว้อย่างดีในแง่ภาพลักษณ์ความหรูหรา แต่ทว่า Sylphy จี สิบเอ็ด ไปสุดทางกว่านั้นมากก็คือ การยกดีไซน์ความหรูหรามาจาก Nissan Fuga รถซีดานรุ่นใหญ่ที่สุดของแบรนด์ในปี สองพันสี่ มาย่อส่วน ทั้งภายนอกภายในที่ดูหรูหรา ถึงขั้นใช้อะไหล่กระจกมองข้างร่วมกันได้เลย โดยมีจุดขายสำคัญก็คือการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ยกระดับความหรูหราเหมือนกับรถขนาดใหญ่ อัปเกรดวัสดุหลายจุด แล้วก็มีดีไซน์ที่ดูแบบนั่งสบายผ่อนคลายเหมือนนั่งสปาในสมัยนั้น และมีการขยายความยาวฐานล้อที่ทำให้ทุกคนพึงพอใจ มั่นใจเลยว่า legroom ไม่คับแคบเหมือนกับ Sunny Neo อีกต่อไป เรียกว่าจุดขายแน่น และตรงใจกลุ่มคนซื้อขนาดนี้ ก็ถือว่าโดนพิษของบริษัทเล่นงานอีกรอบหนึ่ง บางคนอาจจะมองว่าเหมือนรถคนแก่นะ Sylphy จี สิบเอ็ด และแนวดีไซน์ก็จะมีความเสี่ยงว่าจะขายไม่ได้ดีเหมือนเก่า เพราะว่ายุค สองพัน กลางๆ รสนิยมคนก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่ถ้าให้มองตามตรงก็คือ Sylphy จี สิบเอ็ด ก็น่าจะยังสามารถจับฐานลูกค้าเก่าไว้อย่างดี ด้วยยอดขายที่ยังเป็นมิตรอยู่ และบุคลิกรถก็สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งไปได้อย่างดี คันนี้ก็จะเน้นความหรูหราน่าใช้ไปเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่นิสสันจะทำรถคู่แข่ง Honda Civic เอฟ ดี ในสมัยนั้น หันมามองกลับที่ตลาดโลกความเป็นจริงกันนะครับ เมื่อ Nissan Tiida ผลิตในไทยและประสบความล้มเหลวด้านยอดขาย เพราะตั้งเป้าขายไว้สูงพันกว่าคันเหมือน Sunny Neo พวกเขาก็พยายามผลักดันยอดขายให้ดีเท่าที่พวกเขาทำได้ ตอนนั้นคุณคาร์ลอสกอนเองมาเยือนเมืองไทย โดยให้เห็นความเห็นว่ามันเป็นรถที่ดีแต่ว่าขาดการสื่อสารที่ดี เอาเข้าจริงนะครับ ทีมการตลาดสมัยนั้นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ต้องทำตามโจทย์ที่บริษัทแม่ต้องการเหมือนกัน แต่ในเมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนั้น ก็ต้องมีการปรับแก้กันไป และพอแก้ตัวด้วย Nissan Sylphy บี สิบเจ็ด ปี สองพันสิบสอง ตั้งเป้าขายไว้สูงเดือนละ สองพัน คัน ก็ดูเหมือนว่าในช่วงแรกของยอดขายนั้นทำไม่ถึงเป้า โดยยอดขายของ Sylphy บี สิบเจ็ด ตกเฉลี่ยเดือนละ พัน คันเท่านั้น และในปีถัดมายอดขายก็แผ่วลงลงไป จากนั้นมานิสสันไทยแลนด์ก็ไม่มีการทำตลาด C-Segment ในไทยทุกรูปแบบเลย ซึ่งในอนาคตจะมี C-Segment ตัวถังอื่นจำหน่ายหรือไม่ต้องลุ้นกันดูครับ